วันนี้ผม จะมารีวิว วี เอส สี่หนึ่งหนึ่ง ของทางมาเทนนะครับซึ่ง เราแทบไม่เคยได้รีวิวให้พี่ๆได้เห็นเลยนะฮะเพราะว่า เราขายก่อนซะส่วนใหญ่ นะวันนี้มีโอกาสได้รีวิวแล้วนะครับ วี เอส สี่หนึ่งหนึ่ง มาเทนคือสีขาวนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนสีขาว นะครับ นี่ฮะเขาจะแยกสีครับก็คือเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเบนซินสองจังหวะสี่สิบซีซีก่อนแยกเป็นสีขาวแล้วเขียนว่า วี เอส สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ วี เอส ก็ย่อมาจาก Valve Start นั่นเองนะครับ ทีนี้ ตัวเนี้ยลักษณะพิเศษก็คือจะมีวาล์วฝังก็คือเป็นวาล์วลดกำลังอัดฝังไว้ให้นี่นะฮะ ฝังไว้ตรงนี้ ถ้าเกิดว่ากรณีพี่กดวาล์วปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้พี่ดึงเบาขึ้นนั่นเองนะครับมันจะลดกำลังอัดลง แต่ถ้าใครที่ชอบ original ก็คือไม่ต้องใช้วาล์วก็ได้มันก็จะเป็น original ไปเลยนะครับอันนี้คืออันนี้ไม่ใช้วาล์วนะ นี่ครับมันเป็น เอ็น บี ปกติเลยพอกดวาล์วปุ๊บ เห็นไหมมันจะรั่วฟิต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  เห็นไหมครับอ่ามันจะมันจะ ดึงเบาขึ้นนะครับเบนซินสองจังหวะสี่สิบซีซีหางยาวหนึ่งร้อยหกสิบเซนหางเนี่ยเป็นเป็นตัวพิเศษที่เราให้มาเทนใส่มาก็คือเป็นความยาวหนึ่งร้อยหกสิบเซนและหนา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรรองรับใบสิบแปดนิ้วได้นิ่งได้นิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวสะพานนี้ก็จะยาวขึ้น อ่าตัวนี้เสื้อสูบตัวนี้สำคัญนะครับเคลือบนิกาซิลนะครับนิกาซิลเป็นเทคโนโลยีหนึ่งของทางเยอรมนีที่ทางมาเทนเอามาใส่ เคลือบชุบแข็งนั่นเองทำให้เสื้อสูบตัวนี้มีอายุการใช้งานยาวนานกว่าท้องตลาดโดยทั่วไปบางคนถามราคาเท่าไหร่เอาบอกราคาก่อนผมขายอยู่ หกพันหนึ่งร้อย ครับ หกพันหนึ่งร้อย รวมส่งประกันหนึ่งปี สิ่งที่พี่จะได้รับไปกับตัวนี้นะคือ อ่า ใบมีดสิบสองนิ้วของญี่ปุ่นนะฮะ Made in Japan นะครับสิบสองนิ้วทรงมะละกอชุดเครื่องมือกระปุกผสมน้ำมันและสายสะพายบ่าคู่นะครับบ่าคู่นะอันนี้ก็จะเป็นถ้วยน้ำจิ้ม ตัวนี้เราใส่เสริมสำหรับใครซื้อตัวนี้เราเราให้แต่ในโรงงานไม่มีให้นะครับกันหญ้าพันธุ์นะครับ เขามีตัวนี้เป็นกันหญ้าพันธุ์อยู่แล้วแต่นี้เราเสริมไปให้แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวพี่ๆจะตกใจว่าเดี๋ยวสั่งซื้ออันใหม่ทำไมไม่ได้อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เราเสริมไปให้อ่ามีบางหญ้าให้นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ฟังเสียงดูตัวนี้ตัดต่อเนื่องได้แปดแปดชั่วโมงนะครับทางมาเทนเคลมให้เลย แปดชั่วโมงดับเปลี่ยนเครื่องใหม่ทันทีอ่าการรับประกันมันจะมีอยู่นะพี่นะ การรับประกันคือหนึ่งการรับการประกอบผิดพลาดจากโรงงานหรือชิ้นส่วนไม่ได้คุณภาพนะครับ อันนี้เราเราจะรับประกันให้ท่านภายในหนึ่งปีเต็มนะครับ สิ่งที่อยู่นอกเหนือการรับประกันก็ยังมีนะครับเช่นอะไรที่มีการสึกหรอหรือเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานอย่างพวกผ้าคลัตช์ สายน้ำมันใบมีด หัวเทียนอะไรพวกนี้ครับที่มันเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานอันนี้ไม่อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันนะครับ คอยไฟ หนึ่งปีรับประกันนะคอยไฟหนึ่งปีนะ ฟังเสียงกดวาล์วก่อน ตอนนี้ล็อกเร่งไว้ เราล็อกเร่งไว้อ่ะทีนี้ไม่ล็อกละ เนี่ยดึงเบาขึ้น นะครับ เราจะดึงเบาขึ้นกดวาล์วก่อนแป๊กหนึ่งแล้วก็ นะครับแป๊กหนึ่ง นะครับ มันจะดึงเบาขึ้นเยอะเลย เนี่ยนะฮะ เป็นเครื่องที่ Made in Thailand ที่คุณภาพญี่ปุ่นแต่ราคานี่สิครับพี่มันเป็นราคาที่เราเอื้อมได้สบายมากเลยเมื่อเทียบกับแบรนด์ต่างประเทศ แต่คุณภาพผมว่าเหนือกว่าด้วยซ้ำหางเราก็แข็งแรงกว่าตัวเสื้อสูบเราก็เคลือบนิกเกอร์ซิลแข็งแรงกว่านะครับแต่ราคามันแค่ หกพันหนึ่ง นะครับแต่ถ้าไปเทียบกับแบรนด์ดังๆก็ แปดเก้าพัน ผมว่าซื้ออย่างนี้คุ้มเงินกว่าเยอะครับคุ้มเงินกว่าเยอะนะฮะ เอ่อมีประกันคุณภาพหนึ่งปีเหมือนกัน วัตถุดิบก็เกรดเดียวกันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย มาเท่นจึงขายดีสำหรับเรา ผมขายผมขายเยอะนะผมขายเยอะมาก ที่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ไม่มีรีวิวให้พี่ก็เพราะว่าการขายเยอะนี่แหละมาเท่าไหร่มันก็ขึ้นรถเลย ตัวนี้นี่โชคดีมากเลยที่ยังเหลือลงเหลือที่ร้าน ให้เราได้รีวิวนะครับ อ่าใครที่ชื่นชอบน้ำหนักอ่าน้ำหนักก่อน อ่าตัวเปล่าเลยคือ เจ็ดจุดเก้า กิโลกรัมผมว่าบวกใบมีดบวกนู่นนี่นั่นละประมาณ แปดสอง แปดจุดสอง กิโลกรัมก็คือน้ำหนักมาตรฐานของเครื่อง สี่สิบ ซีซี ทั่วไปนะครับสายบู๊สายบุญสาย ใช้งานหนักๆผมว่าตัวนี้คุ้มเพราะว่าอย่าลืมนะครับหางตัวนี้แข็งแรงกว่าของนอกนะครับรองรับใบ สิบแปด นิ้วได้นิ่งขึ้นนะครับอ่าลองดูใครที่ชื่นชอบนะครับนี่อีกหนึ่งทางเลือกให้พี่ได้พิจารณา VS สี่หนึ่งหนึ่ง ครับสวัสดีครับ